สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะฮะ วันนี้เรากลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าให้ฟังเหมือนเดิมนะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของประวัตินะครับของรองเท้าที่มีสไตล์ที่เรียกว่า Hiking Boots นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสำหรับเดินเขาปีนเขา แล้วก็รองเท้าพวกนี้นิยมมากในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เขามีภูมิประเทศเป็นแบบเป็นเขาเป็นป่า เวลาเขาไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่รองเท้าสไตล์นี้กัน แต่ว่าในไทยเนี่ยเรากลับเห็นพวกนี้น้อยมากๆนะครับก็เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าภูมิประเทศเราอาจจะยังไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้รองเท้าสไตล์แบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดเข้าป่าจริงๆเนี่ยบางทีเราจะใส่คอมแบทรองเท้าที่แบบว่านักเรียนรอดอเขาใส่กันเนี่ยไปเข้าป่าเนี่ยมันก็ดูหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ มีให้ซื้อได้ทั่วไปหลากหลายมากกว่านะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าโอเค หน้าตาของรองเท้า Hiking Boots เป็นยังไง แล้วก็ เวลาเราไปดูเนี่ย เราจะไป ฟังประวัติของเขาด้วยนะว่าประวัติของ Hiking Boots เป็นยังไง แล้วก็เราจะมีแบรนด์ไหนที่ค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยเป็น iconic ของ Hiking Boots นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะ รองเท้า Hiking Boots เนี่ยเป็นชื่อที่บอกตรงๆตัวเลยว่าเป็นรองเท้าที่เอาไว้เดินป่า ทำไมรองเท้าที่เอาไว้เดินป่าถึงมีดีไซน์แบบนี้ เริ่มต้นเลยนะ คือรองเท้าเนี่ยเวลาสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอารองเท้าสักคู่หนึ่งไปเดินป่าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้รองเท้าที่ 1 มีความทนทานแข็งแรงนะครับ 2 มีเขาเรียกว่าพื้นหรือว่ามีลักษณะของการใช้งานที่สมบุกสมบันนิดนึงก็คือพื้นจะต้องเกาะถนนที่เป็นถนนป่า ไม่ใช่แบบว่าปีนเข้าป่าไปขึ้นป่าไปปุ๊บ โดนขี้โคลนปุ๊บไหลไปทั้งเท้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่าวัสดุบอบบางเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเข้าป่าไปแต่ว่ามันเป็นผ้าแล้วมีอะไรมาเกี่ยวขาดปุ๊บฟึบทากเข้ามาตอมเท้าเรานะฮะแบบนี้ไม่เหมาะนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือดีไซน์รูปทรงเนี่ยจะต้องไม่แบบใช้งานยากนะครับ จะเห็นได้ว่ารองเท้าที่มันมีลักษณะเป็นแบบนี้คือเป็น hiking boots เนี่ยเขาก็จะออกแบบมาเพื่อให้หัวเนี่ยมันจะมีความกลมแล้วก็มีความแบบว่า หน้าสั้นนะครับ ไม่เน้นหน้ายาวๆเรียวๆเหมือนรองเท้า dress shoe ที่เราเอาไว้ใส่ในเมืองกัน ดังนั้นเนี่ยรองเท้าที่มีความเป็น hiking boots เนี่ยเขาจึงออกแบบมาให้มันมีคอนเซปต์เพื่อใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันในป่า เวลาเข้าป่าทีนึงเนี่ยเขาจะเอารองเท้าไปแค่คู่เดียวนะครับ แล้วก็รองเท้าอันนั้นต้องทนทานใช้งานได้อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเข้าป่าไปลุยป่าเป็นนายพรานนะฮะคุณอยากเป็น นายพรานที่ไปล่าสัตว์ในป่า อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ มันไม่ดี แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเขาก็จะเลือกพวกแบบรองเท้าเดินป่านะครับ ซึ่งรองเท้าเดินป่าเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้คือ 1 หน้าตาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็น hiking boots แบบออกแบบมาสำหรับการขึ้นป่าจริงๆเนี่ย มันจะมีความแบบเป็นรองเท้าหุ้มข้อขึ้นไปสูงเลยตาตุ่มขึ้นไปนะครับ ไปอยู่ถึงประมาณใต้แข้งใต้หน้าแข้งเลย แล้วก็ การออกแบบของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ลักษณะการทำหนังขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เป็น pattern นะครับและพอเขาทำแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือตรงด้านหน้าเอาไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงด้านหน้านี้ มันจะมีลักษณะที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะใช้ลิ้นที่เป็นลิ้นมีการพับกลับเข้าไปด้านในแบบนี้แล้วส่วนของตาไก่ตรงนี้ เขาก็จะเป็นตาไก่ที่แบบเป็นการร้อยไว้ด้านนอกคือมันจะไม่ได้เป็นตาไก่ที่เป็นรูนะคือเหตุผลเพราะว่า เขาต้องการกันน้ำเข้าไปในรองเท้าให้ได้มากที่สุดถ้าตาไก่เป็นรูๆแบบว่ารองเท้าออกฟอร์ดทั่วไปเนี่ยก็คือรูจะไหลซึมเข้าไปแต่ถ้ามันเป็นตาไก่แบบนี้แล้วก็เป็นร้อยเชือกแบบนี้มันก็จะแบบอยู่ด้านนอกนะครับน้ำท่วมเข้ามาน้ำก็จะไม่เข้าแล้วทีนี้น้ำมันจะเป็นยังไงคำตอบคือว่า ถ้าเกิดว่ารองเท้าที่เป็น hiking boots จริงๆเนี่ยเขาจะทำออกแบบมานะให้มันมีลักษณะแบบนี้เลยคือลิ้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นลิ้นเหมือนพวก ผมจำภาษาอังกฤษไม่ได้มันจะมีชื่ออยู่ก็คือเป็นลิ้นแบบปิดที่มันจะปิด ตั้งแต่ตรงส่วนด้านล่างเนี่ยยาวมาจนถึงข้างบนนะครับตรงส่วนด้านล่างยาวมาถึงตรงนี้แล้วเวลามัดเชือกเนี่ยก็คือเราสวมเท้าเข้าไปฟึบเราจะต้อง ดัน ลิ้นเข้าไปแบบนี้พอดันเข้าไปจนสุดปุ๊บเราก็เอาตาไก่มาแบบนี้แล้วมัดข้ามไปข้ามมาแล้วมันจะแน่นมากทีเนี้ยน้ำมันจะเข้าไปยากมากมันจะขึ้นจนถึงตรงเนี้ยน้ำก็ยังเข้าไม่ได้นะครับซึ่งเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ากันน้ำกันสกปรกกันได้ดี เวลาเราเข้าป่าเราอาจจะเจออะไรได้บ้างคือหนึ่งเราอาจจะเจอพวกแบบโคลนน้ำเราต้องแบบว่าไปลุยน้ำถ้าเกิดว่าน้ำเข้าไปข้างในนะครับเดินจ่อมแจมนานๆรู้สึกไม่ดีเวลาเท้าอยู่ข้างในเนี่ย ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราเหมือนกับว่า เป็นเชื้อราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเพราะว่ามีแบบความชื้นอยู่ข้างในรองเท้าแล้วก็มีน้ำเข้าไปผสมนะฮะนะก็เป็นฝันร้ายเลยก็คือการใส่ถุงเท้าการใส่รองเท้าที่มีถุงเท้าเปียกๆข้างในเนี่ยเดินแล้วรู้สึกโคตรแย่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบทำมามันกันทั้งหมดแล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาก็ต้องกันนะครับแล้วก็พอเขาออกแบบแบบนี้เนี่ยเวลามัดเชือกก็มัดปิดแบบนี้เชือกที่เขาใช้ก็จะต้องเป็นเชือกที่มันยาวพิเศษแล้วก็มัด ให้มันแบบยาวขึ้นไปเลย นี่ส่วนใหญ่เขาจะมัดจากตรงปลายเนี่ยขึ้นไปจนถึงข้อด้านบนเลยแล้วมันก็จะปิดสนิทแบบนี้นะครับและรองเท้าที่เป็น hiking boots เนี่ยก็คือส่วนใหญ่นะครับเขาจะต้องบุฟองน้ำไว้ตรงนี้การบุฟองน้ำไว้ด้านในเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยใช้งานรองเท้าได้อย่างสะดวกมากขึ้นแล้วก็มันทำให้มันแน่นนะครับล็อกตรงข้อเท้าเราแน่นเป็นพิเศษ พอล็อกแน่นปุ๊บเนี่ยไม่เสียดสีเราจะเห็นว่ามันจะมีรองเท้าบางประเภทที่ใส่แล้วเสียดสีตรงตาตุ่มนะครับก็ ยกตัวอย่างนะผมใส่แล้วเสียดสีก็จะมีอย่างเช่น Red Wing อะไรเงี้ยคือออกแบบมาแล้วแบบมันเป็นหนังแข็งๆมัดตรงข้อเท้าพวกนี้เวลาเดินป่าเยอะๆเนี่ยผมเจ็บมากแต่ว่าพวก Red Wing เนี่ยใส่ทำงานในเหมืองเนี่ยมันมีลักษณะที่แห้งนะครับมันก็จะไม่ค่อยแบบว่า มีปัญหาอะไรแบบอันนี้แต่อันนี้คือขึ้นป่าแล้วมันมีพื้นที่ชื้นแฉะด้วยนะครับก็เลยต้องมีฟองน้ำมัดให้มันแน่นแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำเข้าเนาะแล้วก็ลักษณะ ที่เรามักจะเห็นได้ในรองเท้า Hiking Boots คือพื้นที่ดีที่สุดเนี่ยของ Hiking Boots เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็นพื้นที่มีลักษณะเป็นดอกยางแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างคู่นี้เป็นดอกยางของ Vibram เพราะว่า มันเป็นพื้นคารามาโตเป็นพื้นที่ออกแบบมาเพื่อเดินป่าโดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในประวัตินะว่าทำไมผมมาถึงแบบพูดถึงเรื่องพื้น Vibram นะครับ ซึ่งรองเท้าที่เป็นในแบบคู่นี้จริงแล้วในแบบคู่นี้มาจากแบรนด์ Brunello Cucinelli ซึ่งแบบเป็น feel แบบว่า classic men's มากๆ แต่ว่าเขามาทำ Mountain Boot ขนาดเขามาทำก็ยังต้องใช้พื้น Vibram ทำเลย เพราะว่ามันจะได้เอาไปใช้งานแล้วใช้งานได้จริงๆนะครับอ่ะทีนี้ ลักษณะของงานพื้นเนี่ย ก็จะต้องเป็นจริงๆเขาก็จะแนะนำว่าเป็น Goodyear Welt เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ก็คือแข็งแรงแต่ผมว่าGoodyear Welt ที่ดีที่สุดแล้วคุณต้อง break in ก่อนคุณเข้าป่านะครับ จะไป break in ในป่า เพราะว่าไม่งั้นเท้าคุณจะ break แทน ก็จะต้อง break in แล้วนะครับ แล้วก็มี welt ที่แข็งแรงกันน้ำก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นรุ่นของ Paraboot เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบเป็น Storm Welt เลยคือกันน้ำขึ้นมาตรงนี้เลย แต่ผมว่า แค่เป็น Goodyear Welt ประมาณนี้มันก็กันน้ำได้ดีประมาณหนึ่งแล้วมันไม่มีทางที่เราจะแช่น้ำนานจน Goodyear Welt มันซึมเข้าไปนะครับ ยกเว้นคุณจะแช่นานจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณใช้เป็น Storm Welt เนี่ย Storm Welt มันจะกันน้ำได้ดีกว่า หรือคุณจะใช้เป็น Stitch Down ก็ได้ก็คือแบบว่าเป็นแบบเย็บจาก upper ลงมาจนถึงข้างล่างเลยคือ Stitch Down กันน้ำลงมาเลยนะครับ แต่ผมมองว่าระดับ Goodyear Welt เนี่ยเราทำพื้นยาง Vibram นะแค่นี้ก็โอเค แบบฟังก์ชันได้ดีมากๆแล้ว แล้วก็ เราจะเห็นลักษณะอื่นๆนะครับ ที่อาจจะมีบ้างหรือไม่มีบ้างนะครับ ที่เราจะพบเจอในรองเท้าที่มี เป็นลักษณะนี้ก็คือการทำ lining นะฮะซึ่งบางเจ้าเนี่ยด้านในอาจจะเป็น lining เปลือยๆนะครับ บางเจ้าอาจจะเป็นแข็งๆ บางเจ้าก็อาจจะมี insole หรือไม่มี insole นะครับ อย่างคู่นี้เขาจะทำเขามีแบรนด์อยู่ข้างในแบบนี้นะ เดี๋ยวผมหยิบ insole ให้ดู ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันมีนุ่มๆนะ คุณก็ใส่ insole เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่ง insole เนี้ยมันจะช่วยให้เวลาเราเดินเนี่ยมันนุ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเราดูรองเท้าคู่นี้เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วคู่นี้ไม่ได้เป็น Goodyear Welt แต่ว่าเป็น Blake และเอาพื้น Vibram มาแปะข้างนอก น่าจะใช้วิธีการฟิวส์ด้วยกาวนะ ผมแอบเห็นคราบกาวเล็กๆตรงนี้ ก็เป็นการใช้ Blake นะครับ แต่ว่าคิดว่า ก็ดูไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันใช้พื้น Vibram แล้วเนี่ย เวลามันซึมมันจะต้องซึมเข้าสู่ด้านข้างอย่างเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเป็น Brunello Cucinelli นะ เป็นแบบเป็นแบรนด์ยิ่งใหญ่มากเลยจากค่ายอิตาลีเนี่ยทำไมถึง ไม่ได้ทำเป็น Goodyear Welt ทำเป็น Blake อะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าจริงๆ มันก็ใส่สบายกว่านะ ถ้าเป็น Blake โอเค พอเราใส่ insole เข้าไปแบบนี้นะ มันก็จะเห็นว่ารองเท้าข้างในเนี่ย มันก็จะมีความหนา มีความฟูขึ้น เดินแล้วสบายขึ้นนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะ ทีนี้พอเรามาดูองค์ประกอบภาพรวมแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่า Hiking Boots เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเวลาเราใส่ ก็ fitting เนี่ยก็คือมันจะอยู่ตรงแบบเกือบชนนะ <laughs> คือเท้าผมจะอยู่มันเกือบชนเลยแต่ว่ามันจะไม่รู้สึกแบบ ใส่แล้วบีบหน้าเท้าอะไรขนาดนั้นเหตุผลเพราะว่ารองเท้าพวกนี้มันจะออกแบบให้ก็คือหน้าเท้าเนี่ยต้องกว้างนะครับ2คือตรงส่วนนี้ box เนี่ยจะมีพื้นที่ space เยอะแล้วก็เก็บไว้ให้ใส่เท้าได้เยอะขยับได้มี free space เยอะเพราะว่ามันต้องบวกเวลาเดินเยอะๆเท้าบวมบ้างแหละหรือว่าใส่ถุงเท้าหนาๆเพื่อทำให้เดินแล้วมันดีขึ้นบ้างเลยดังนั้นเนี่ยการออกแบบ Hiking Boots นะครับมันจึงมีประสิทธิภาพมากๆในเรื่องของการเอาไปใช้งานเดินป่าถ้ารอบหน้าใครขึ้นเขาใหญ่คุณลองใส่ Hiking Boots มานะแต่ว่าอาจจะโดนแซวเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะใส่แค่รองเท้าแตะแซนดัลธรรมดาอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราแบบใส่เหมือนใส่เอาเป็นเอาตายนะแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเนี่ยไปรองเท้าแบบ Hiking Boots นะแล้วคุณเข้าป่านะคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าทากเนี่ยจะมากระโดดเกาะเท้าคุณแล้วดูดเลือดนะผมเคยมีประสบการณ์ที่ มีคนมาเล่าให้ฟังอะว่าโดนทากจู่โจมตอนไปเขาใหญ่ในช่วงฝนตกเนี่ยซึ่งพวกนั้นเขาใส่รองเท้าแตะคือโดนนะแต่ถ้าคุณใส่รองเท้า Hiking Boots คู่นี้นะรับรองเลยว่าทากไม่มีทางเข้ามาจนถึงฝ่าเท้าคุณด้านในได้มันอาจจะเกาะอยู่ตรงหน้าแข้งคุณ <laughs> หยอกเล่นฮะดังนั้นเนี่ยใช้งานให้ถูกประเภทเนี่ยมันก็จะแบบใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเคประวัติคืออะไรนะประวัติผมจะบอกแบบนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย Hiking Boots เนี่ย มันมีประวัติมายาวนานมากพอสมควรเลยนะแต่ว่าคนที่เขา invent ออกมาแล้วมาในลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะก็คือ Vibram นะVibram เนี่ยก็คือ เขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาทำพื้นนี้เห็นไหมคือเราจำได้ยินบ่อยมากเลยพื้น Vibram พื้น Vibram คือ Vibram เนี่ยเป็นช่างทำแบบเป็นบริษัททำพื้นรองเท้าที่ทำออกมาแล้วแบบ มันดีแต่ว่าคือเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอยากจะพัฒนารองเท้าที่เหมือนกับถ้าเกิดว่าคนเนี่ยใส่ไปใช้เนี่ยแล้วเดินป่าเนี่ยจะไม่ตาย <laughs> คือตอนปี 1937เนี่ยโอกาสที่คนเข้าป่าแล้วตายเนี่ยมันสูงมาก แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้าเขามีเขาเรียกว่ามีเกียร์มีอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมสำหรับการเดินป่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ตายก็ได้นะเขาก็เลยแบบโอเค ด้วยความที่เขาเนี่ยไปออกแบบรองเท้านะเขาก็ออกแบบมาว่าเฮ้ยถ้าเราลองออกแบบมาให้พื้นรองเท้าเป็นแบบนี้ล่ะ คือ หนึ่งเนี่ยคือพื้นมันจะต้องมีลักษณะเป็นหยักๆมีดอกยางด้านนอกนะครับแบบนี้ตรงกลางก็ต้องมีสลับสลับไปเพราะว่ามันต้องมีการปีนป่ายมันต้องมีการแบบว่าสไลด์ตัวหรือมันต้องแบบต้องเดินในที่ที่มันมีความชันสูงดอกยางต้องดีส่วนส้นเนี่ยก็ต้องมีลักษณะมีดอกยางที่ดีหนาเหมือนกันแล้วก็เวลายืนเนี่ยตรงนี้เราต้องเห็นเลยว่ามันจะจิกดินได้นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะเห็นในพื้นของ Vibram ที่ชื่อว่าคารามาโตและปัจจุบันเนี่ยพื้นสไตล์คารามาโตเนี่ยใช้เยอะมากเพราะว่ามันพิสูจน์ผ่านกาลเวลามาแล้วตั้งแต่ปี 1937 ว่า มันเหมาะสำหรับการเดินเข้าป่าจริงๆนะครับทีนี้ หลังจากที่เขาเนี่ยแบบออกแบบพื้นมานะเขาออกแบบรองเท้ามาด้วย แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือมันดังเปี้ยงป้างเลยก็คือรองเท้าสไตล์เนี่ย hiking boots แล้วก็พื้นเป็นพื้นคารามาโต้เนี่ยคือดังสุดๆ ใช้จนปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นเหตุให้บูเนโลคูซิเนลี่ขนาดจะทำ hiking boots เนี่ยต้องไปเอาพื้นรองเท้าของ Vibram มาใส่เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอารองเท้า hiking boots เนี่ยฮะ ไปซื้อเนี่ยเราจะไปซื้อ hiking boots เราไปซื้อที่ไหนคำตอบคือ ในไทยตอนนี้ผมยังหา hiking boots ที่แบบมีหน้าตาสไตล์คลาสสิกแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ คือเคยเจอของ Camper อยู่บ้างนะ เคยเจอของแบบ Clarks อยู่บ้าง แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยจริงๆ มันจะมีแบรนด์ดังๆ ก็คือ1แบรนด์ Danner คือ Danner เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งค่ายอเมริกันเลยนะ Danner เนี่ยคือทำมาเพื่อแบบว่าให้อเมริกันยุคลุยยุคตื่นทองเนี่ยใส่ไปเลย ซึ่งผมรู้สึกว่า Danner เนี่ยมันให้ feel อเมริกันมาก คือมันจะอเมริกันกว่านี้หัวมันจะกลมโตบึกบึนเท้ามัน bulky อย่างกับแท้งรถถังอ่ะ ก็มันให้ feel แบบนั้น แล้วก็เวลาไปใส่ใช้งานคือ สมบุกสมบันมากอะเตะเตะอะไรก็ไม่เป็นอะไรแล้วพื้นมันหนามาก คือเตะกำแพงกำแพงแตกเอาจริงๆก็ Danner เนี่ยคือผมยอมรับในเรื่องความแข็งแรงทนทาน สุดๆไปเลยเนาะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเนี่ยแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าจะเป็น hiking boots ก็คือแบรนด์ Paraboot ซึ่งแบรนด์ Paraboot เนี่ยข้อดีของ hiking boots ของเขาเนี่ยก็คือมันจะเป็นพื้นแบบ Norwegian ด้วย แต่ว่าในไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครใส่ เพราะว่าผมว่านะส่วนตัวผมถ้าผมจะไปเดินป่าขึ้นเขาใหญ่ ผมไม่เอา Paraboot ไปใส่แน่ๆนะ เพราะว่าคู่ละแบบหลายหมื่นเอาไปใส่เดินป่า คือผมต้องรวยเหลือเฟือจริงๆ ผมอยากจะใส่ Paraboot เดินป่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆเนี่ยผมคิดว่า พวกรองเท้าที่มันเป็นสไตล์ออกแบบมาประมาณนี้คือมันแข็งแรงจริงสวยงามจริงนะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปใช้งานเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเราใส่ไปเนี่ยเราใส่เอาเท่จริงๆ เราไม่ได้ใส่แบบเอาไปใช้สมบุกสมบัน เพราะว่าถ้าคุณใส่รองเท้าที่หรูเกินไป คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าไปเดินในป่าก็ได้เพราะกลัวรองเท้าพังนะ แต่ตัวคุณอาจจะไม่เป็นไรเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แหละ คิดว่าถ้าใครสนใจนะ hiking boots นะครับ หรือว่าใครยังไม่เคยรู้จักกับสไตล์ที่เรียกว่า hiking boots มาก่อนนะผมก็หยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของ หน้าตาเป็นแบบนี้มีที่มาแบบนี้มีแบรนด์ไหนเด่นๆบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ hiking boots นะครับ หรือว่าใส่ hiking boots อยู่นะ ก็ส่งมาให้เราดูกันหรือว่าแชร์กันในคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับที่ชอบ hiking boots ส่วนตัวผมเนี่ยชอบ hiking boots แต่โอกาสใส่น้อยเพราะผมเป็นคนไม่ชอบเที่ยวนะครับ ก็จะทำงานอยู่ในกรุงเทพใส่แต่พวก Oxford Loafer อะไรเงี้ย แต่ว่า hiking boot เนี่ยคือมีในสต็อกอยู่ 3-4 คู่เอามาดูมาแบบเฮ้ยโห ซื้อไว้ก่อนเผื่อได้ไปเที่ยว แบบในป่าแต่ไม่เคยได้ไปสักทีอะไรเงี้ยเนาะก็โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า